ในช่วง
โอ้สงสารช่วงเทศกาลน่ะนะคะเอาฝากไว้ด้วยบ้านไหนใครที่เลี้ยงสัตว์พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอันนี้เป็นอันตรายที่จะเกิดกับเด็กคุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ยิงปืนเนี่ยดิไอ้พวกความเชื่อแบบแปลกๆพิลึกพิลึกเนี่ยนะคะมีการยิงปืนปริศนาแล้วกระสุนตกใส่บ้านชาวบ้านกระสุนเจาะทะลุหลังคาบ้านคุณผู้ชมเชื่อไหมไอ้หลังคารูแค่นี้แต่จุดที่ลงไปข้างล่างอะค่ะเด็ก1
ปีใหม่
ขวบเขากำลังนอนอยู่ห่างไปคือจริงๆอะไม่ถึง1 เมตรดีดีว่าพ่อกับแม่เนี่ยสังเกตเห็นนะคะแล้วก็อุ้มตัวหนีรอดไปได้ไม่อย่างนั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาค่ะ
สกอตดีปีใหม่ขออวยพรให้ สบายดีเหมือนเดิม สดชื่นเหมือนเดิม happy เหมือนเดิม เริ่มปีดีๆ ดื่มสกอตรังนกแท้ Royal Gold แล้วหรือยัง พิเศษลดสูงสุด 33%ถึง 15 มกราคม 2566
เฟิร์นคะ เฟิร์นได้ซักผ้าที่ซักยากบ้างไหม ใช้ใหม่ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม แค่ฉีดช่วยขจัดกลิ่นเหม็นได้จริง ทั้งเตียง โซฟา ม่าน หอมเหมือนซักใหม่ ดาวนี่สเปรย์ฉีดผ้าหอม
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
태초부터 이 땅에서 기생하더나 어디에나 있고 어디서 나타날지 모르고.
경운기라는 게 왜 나를 쫓아다니는 건데요?
네 운명이 그것들을 부르거든.
Vicks First Defense อาการหวัดจะหยุดคุณจากทุกกิจกรรม จะดีกว่าไหมถ้าจัดการได้ก่อน Vicks First Defense เข้าจับระงับและขัดขวางเชื้อไวรัสหวัด จัดการอาการหวัดก่อนหวัดจะจัดการคุณ Vicks First Defense
จะ strong แล้วไปให้สุดต้องไม่สะดุด เพราะผมเสียขาดร่วง แพนทีนสูตรลดผมขาดร่วง มีโปรวิตามิน เหมือนเติมวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสีย ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง 97%ผม strong ขึ้น ยาก็ strong ขึ้น
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทายซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึง 10 เท่า ซันไลสูตรใหม่
ตรุษจีนนี้ลดสูงสุด 45%วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้
สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันภัยแค่คุณทุกย่างก้าว ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก plus ดีไลท์สูตรน้ำตาล 0.1% มีโปรไบโอติก มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ตามที่แจ้งให้ทราบค่ะเมื่อวานนี้หลายครอบครัวสังสรรค์กันที่บ้านแล้วก็อาจจะมีวันดีคืนดีที่เกิดคึกคะนองเกินเหตุเอาปืนออกมายิงคือไม่รู้ใครเป็นคนต้นคิดความเชื่อนี้นะคะขอดูที่สมุทรปราการมีคุณพี่ท่านหนึ่งอายุ
ครับ อืม
45 นั่งอยู่ที่บ้านแล้วอยู่ดีๆกระสุนปริศนาตกลงมาใส่ขาคืออันนี้อาการก็หนักเหมือนกันคุณผู้ชมลองดูภาพที่เขามีการเอ็กซเรย์ด้วยนะคะกระสุนน่ะเจาะเข้าไปตรงข้อเข่าอ่ะดูดิ
อืม โอ้โฮ
แล้วเหมือนฝังเลยนะคะ
เออๆๆ